สัตวแพทย์เร่งให้การรักษาช้าง 7 เชือกในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่เกิดแผลไหม้ในปากและลิ้นนะครับ คาดว่าน่าจะกินยาฆ่าหญ้าเข้าไปครับ สมาคมสหพันธ์ช้างไทยนำช้าง 3 จากทั้งหมด 7 เชือกเดินทางจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ ไปยังโรงพยาบาลช้างอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เพื่อรับการรักษาแผลไหม้ในปากและลิ้นนะครับ คาดว่าเกิดจากการกินยาฆ่าหญ้า ก่อนหน้านี้สัตวแพทย์โรงพยาบาลช้าง แพทย์ศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่า คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเจ้าหน้าที่สมาคมสมาพันธ์ช้างไทย เดินทางเข้าตรวจสอบช้าง 7 เชือก ในพื้นที่รอยต่ออำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก เบื้องต้นได้ล้างแผลและให้ยาลดการอักเสบ แต่เมื่อประเมินอาการแล้วพบว่าช้าง 5 เชือกจำเป็นต้องรักษาเป็นกรณีพิเศษ จึงประสานขอรถบรรทุกลำเลียงช้าง 5 เชือกไปยังโรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปาง โดย 3 เชือกแรกถูกนำส่งมาถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ อีก 2 เชือกจะมาถึงในช่วงค่ำ ตลอดการเดินทางนั้นหลายชั่วโมงก็มีสัตวแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ